สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาบอกนะครับ ยาแก้ไอสูตรพิเศษนะครับ <laughs> ก็ อันนี้สำหรับรถใครนะครับ ที่เราขับไประหว่างทางแล้วนะครับ มันเกิดอาการไฟโชว์แล้วรอบเครื่องเราไม่เกิน 1,500 นะครับเหยียบยังไงเหยียบจนสุดคันเร่งก็ได้แค่ 1,500 นะครับ คือเหยียบแล้วรอบมันไม่มานะครับ ผมเอาง่ายๆนะครับ เหยียบยังไงก็คือได้แค่ 1,500 นะครับ แต่ว่าไฟเครื่องจะยังโชว์อยู่นะครับ ผมพูดถึงในกรณีไฟเครื่องโชว์เนาะ คือมันมีวิธีแก้อยู่นะครับ นี่นะครับ สมมติอ่ะไฟโชว์แล้วไฟโชว์แบบนี้นะครับ แล้วเหยียบยังไงก็คือเหยียบ
DTC สวัสดีค่ะ
ไม่เกิน 1,500 ครับ เต็มที่นะครับผม
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ระบบติดตามและควบคุม
เดี๋ยวมาดูวิธีแก้กันนะครับ เดี๋ยวลงรถมาก่อนนะครับ มานี่เลยมาข้างซ้ายนะครับ มาฝั่งซ้ายแล้วก็มามุดนะครับ มามุดตรงนี้แหละ มุดฝั่งถังน้ำมันเนี่ยนะครับสำหรับ isuzu 360 นะครับ มุดฝั่งถังน้ำมันนะครับ ปึ๊บผมจะพาไปดู ง่ายๆนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้แหละครับผม เห็นไหมครับ ถ้าเกิดว่าบางครั้งบางทีนะครับ มันสกปรกเนี่ย หรือว่ารถเก่าๆหน่อยนะครับ มันจะเกิดอาการแบบเวลาเราวิ่งผ่าน้ำนะครับ เซ็นเซอร์ ตัวนี้น่าจะเป็นเซ็นเซอร์ flywheel นะครับ เห็นหลายๆท่านเขาบอกแต่ว่าผมก็ไม่รู้ว่ามันคือเซ็นเซอร์อะไรเนาะแต่ผมก็ใช้นะครับประแจนะครับ ประแจขันออกมานะครับ แล้วก็ทำความสะอาดนะครับผม พอทำความสะอาดเสร็จก็เอากลับเข้าไป แล้วก็ ไปต่อได้เลยนะครับ เหมือนรถไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ตรงนี้นะครับผมถ้าไฟโชว์แล้วรอบเครื่องเหยียบไม่เกิน 1,500 1,600 นะครับ ให้มาแก้ที่ตรงนี้เลยนะครับ อันนี้ก็ เป็นยาแก้ไอได้นะครับ เมื่อเรากลับไปถึงศูนย์บริการแล้วก็ ให้เขาเช็คนะครับ กลับไปถึงลานจอดหรืออะไรเงี้ยก็ให้เขาเช็คนะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้คือที่ผมโดนมากับตัวนะ แล้วผมก็ มาแก้ที่ตรงนี้แหละครับ ถ้าเรามองเข้าไปเราจะเห็นอยู่ นี่แหละ มันใช้ประแจแค่ตัวเดียวนะครับ ขันแค่ตัวนี้แหละครับ ออก ถ้ามันสกปรกนะครับ แล้วก็เป็นเซ็นเซอร์ เอาพวกกระดาษทิชชู่นะครับ ค่อยๆเช็ดนะครับ ก็ออกมานะครับผม บางทีปลั๊กมันเปียกมันก็ทำให้เซ็นเซอร์ตัวนี้ทำให้ไฟโชว์ได้นะครับ ถ้าปลั๊กเปียก แต่นี่ผมที่ของผมเนี่ยมันเปียกน้ำมันเครื่องเพราะว่าผมเปลี่ยนถ่ายมาไม่รู้ว่าศูนย์เขาทำยังไงนะครับ น้ำมันเครื่องถึงย้อยแบบนี้ หรือว่ามันไม่ปกติ <laughs> ผมว่าน้ำมันเครื่องผมย้อยแปลกๆกันเนี่ย เกิดจากอะไรเอ่ย โอเคนะครับ ก็เป็น ยาแก้ไอนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ